เอาพันไปใส่ลูก
สวัสดีค่ะ
อ้าว เอาได้พี่
ค่ะวันนี้จะมาถามเรื่องอันนี้ของแม่ไหม
แล้ว
เรื่องแม่ย่านางรถ
ไม่ยานารถเหรอ
ใช่ ค่ะ
ทะเบียนอะไรอะครับ
ทะเบียน ทะเบียนขอไข่คอควาย9315สีขาว
9315สีขาวรถ
สีขาว
อะไรเหรอ
รถเก๋งค่ะ
รถเก๋ง อ๋อ เป็นแม่ย่านางผู้หญิง
อืมค่ะ
ชื่อว่าแม่ธรรมดา
อุ้ย
พระแม่ธรรมดา
<laughs> แม่ธรรมดา
แม่เขาเป็นแม่ธรรมดา
แม่ธรรมดา
ชื่อแม่ธรรมดา
ครับ ใช่ไม่มีใครเหมือนเลยแม่ธรรมดา
<laughs>
ธรรมดา ธรรมดา
แต่ไม่ธรรมดาใช่ไหม
แต่ไม่ธรรมดา
จะรวยไหมเนี่ยธรรมดาเนี่ย
แม่ย่านางไม่ได้ทำงานนะ แม่ย่านางเป็นแม่ย่านาง
แล้วแม่ธรรมดาชอบทานอะไรคะ
ขอโทษครับ
แม่ย่านางธรรมดาชอบผลไม้
แม่ธรรมดา ผลไม้
ชอบองุ่นเป็นพวงพวงอะครับ
เมื่อคืนฝันเห็นองุ่น
ความองุ่น
อืม
ใช่องุ่นเป็นพวงพวง
เห็นไหมบอกแล้วไม่ธรรมดา
อืม
ไม่ธรรมดา
เมื่อคืนเขาเห็นฝันเห็นองุ่น
ถวายองุ่น ท่านก็คงอยากสื่อสารอะไส้แห้งมาตลอดไม่เคยได้กินอะไรกับมันเลย
พรุ่งนี้แหละ
อ๋อไม่รู้ว่าอยากกินอะไร
พรุ่งนี้วันโกนพอดีเลย
อ๋อค่ะ
วันโกนวันพระ
ไอ้ถวายแต่องุ่น
ว่าผลไม้ครับ ชอบมากที่สุดคือองุ่น
ชอบองุ่น อ๋อค่ะ
ชอบอะไรก็ได้แต่องุ่นน่ะจะได้เป็นพุ่มเป็นพวงเหมือนกันแหละเงินทองก็ได้เป็นพุ่มเป็นพวงอธิษฐานบอกท่านนะ
อืม อ๋อสาธุค่ะ
ครับใส่บาตรก็เอาบุญให้ท่านพาไปไหนมาไหนปลอดภัย
อืม ค่ะ
คุณแม่ย่านางธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดา ครับ
อืม มีอะไรอีกไหมคะในรถแบบว่าที่อ๋อ
ไม่มี แต่นั่นแหละ
ชอบแต่องุ่น
ครับ
อย่างอื่นมีอีกบ่อัน
น้ำอ่ะ
แนวแนะนำหยังบ่
น้ำหวานธรรมดา
เออมีน้ำ
ก็เขากินอะไรก็ว่าไอ้นั้นได้อยู่แล้วน่ะ
อืม อ๋อ
ตามที่เจ้ามัก
ก็เห็นกินอยู่ตลอดก็ให้กันมั่งสิ
<laughs> ชอบกินกาแฟ
จ้า
เอาว่าง
อืม
นั่นแหละ
ถวายเพิ่นจะข้าวแล้วก็ล่ามากิน
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
แค่นั้นเองธรรมดาธรรมดา
ค่ะ ขับตลอดปลอดภัย
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ ไม่มีคำถาม
เอาคิวที่ 19 มี
เอาเจ้าไปอันนั้นเจ้าของ
แล้วเมื่อไหร่
อีกบ่
มาเจ้านะ
จะไปบวชให้เด็กๆอ่ะ
ฮะยังไม่ได้ไป สื่อเลยค่ะ ให้ยายดมไปก่อนรอบนี้ให้ยายดมไปก่อนค่ะเดี๋ยวรอไอโอไออุ่นปิดเทอมก่อนค่ะ
ให้ยายดมไปก่อนนะ ครับ รีบไปนะ
เดี๋ยวไปจ้า
ครับ